วันนี้ผมจะมาทำหีบระเบิดกันนะครับ เฮ้ย มันเปิดเสียง อย่างแรกที่ต้องเตรียมคือ หีบอันที่สอง ก็ระเบิดง่ายๆนะครับ อืมถึงที่ไหนอ่ะอ่าไปทางนู้นกัน ขุดหินสองบล็อกหนึ่งสองสามเอ้ยสามบล็อกนะครับ อุ้ย หนึ่งสองสามอุ้ย ขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม วางระเบิดสองอันสองสี่อัน หนึ่ง หินนี่ หนึ่งสองสาม อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยใจโอเค อ่า รูปร่างก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ กี่ดู มันของจริงไหมแบบไม่มีระเบิด เห็นไหม พอระเบิด โอ้ยของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ตายหาแล้ว
ถึงกับดัก ถึงกับดักแม่งรู้เลย
ส่วนนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
เอ๊ะเว้ยได้เห็นกับดักอะ